ค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนะคะ ในวิชาสุขศึกษาค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนวันนี้คือหน่วยที่ 2 ค่ะ ครอบครัว ตัวฉัน และคนรอบข้างนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องย่อยที่ได้เรียนนะคะ คือ ครอบครัวเป็สุขค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ครอบครัวเป็นสุขเป็นยังไงบ้าง บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวค่ะ นี่เลยนักเรียนเห็นภาพอะไรคะ เป็นภาพครอบครัวใช่ไหมคะ มีพ่อ มีแม่ และมีลูกๆ ซึ่งในครอบครัวนี้ พ่อกับแม่จะมีลูกอยู่2คน คือลูกสาวกับลูกชาย โดยนี่จะเป็นพี่ และนี่ คือน้องชายใช่ไหมคะ ดังนั้นนี่จึงเป็นสมาชิกในครอบครัวค่ะ พ่อและแม่หรือผู้ปกครอง เป็นผู้นำและก็ดูแลครอบครัวนั่นเองนะคะ มีหน้าที่ร่วมกัน ดูแลรับผิดชอบ อบรม สอนลูกๆ เพื่อให้ลูกๆเนี่ยเป็นคนดี และควรจะมีความเข้าใจลูกด้วยนะคะ โดยพ่อกับแม่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกด้วย ส่วนผู้ปกครองก็คือ ผู้ที่ให้การอุปการะเลี้ยงดูค่ะ อบรม สอน พัฒนาเด็ก ที่อยู่ในความปกครองของเขานะคะ ให้ความคุ้มครอง แก่เด็ก ที่ปกครองดูแลอยู่ อาจจะเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่บุญธรรม หรือคู่รักของพ่อหรือแม่ก็ได้ค่ะ นี่จึงเป็นหน้าที่ ของพ่อและแม่หรือผู้ปกครองนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ สมาชิกต่อมาที่อยู่ในครอบครัวนะคะ ก็คือเด็กๆนั่นเอง เด็กๆถือว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวนะคะ ที่ เป็นวัยที่ เล็กที่สุดแล้วในครอบครัว ดังนั้น 1. ต้องมีความเคารพผู้ใหญ่ในบ้านค่ะ เชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่นะคะ และคอยช่วยเหลือ งานบ้านแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ด้วย เช่นอาจกวาดบ้าน ล้างจาน ถูบ้านนะคะ หรือ ดูแลตนเอง ในเรื่องของกิจวัตรประจำวัน เช่น นักเรียน ป.2 เริ่มโตแล้วใช่ไหมคะ เรา ควรจะอาบน้ำเองได้แล้ว หรือยังมีเด็กคนไหนต้องให้ผู้ปกครองอาบน้ำให้อีก มีไหมเอ่ย เราควรจะฝึกตัวเองได้แล้วนะคะ นี่คือกิจวัตรประจำวันของเรา เราต้องรู้จักดูแลตนเองได้แล้วค่ะ และสมาชิกภายในครอบครัว คือเด็กๆ บางครอบครัวจะมีอยู่เยอะ ดังนั้นก็อาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทได้ แต่เราก็ต้องมีการปรับ ความเข้าใจกัน และมีความรักให้แก่กัน คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ อะไรที่ไม่ดี คอยตักเตือน แนะนำในทางที่ดี นี่จึงเป็นบทบาทหน้าที่ของเด็กๆค่ะ ต่อมาค่ะ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ บางครอบครัว จะมี ป้า น้า อา ลุง ปู่ย่าตายาย อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหมคะ อาจจะ มีความสัมพันธ์กับตัวเราทางสายเลือดเลย หรือไม่ใช่ทางสายเลือดก็ได้ เช่น ป้าสะใภ้ อาสะใภ้ แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถือว่า เขาเป็นสมาชิกในครอบครัวของเรา ดังนั้น เด็กๆก็ต้องคอยช่วยเหลืองานบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ต้อง มีความเคารพผู้ใหญ่ด้วย เมื่อสมาชิกในครอบครัว ต่างรู้บทบาทหน้าที่และ หน้าที่ของตัวเองแล้ว ทุกคนในครอบครัวก็จะเกิดความรักใคร่ความผูกพัน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ทีนี้เรามาดูการปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัวกันบ้างนะคะ เมื่อเราอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวแล้ว สมาชิกทุกคนต้องปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเอง และ ต้องปฏิบัติ ต่อสมาชิกในครอบครัวด้วยนะคะ ให้มันมีความเหมาะสม สมาชิกทุกคนในครอบครัวก็จะมีความสุขค่ะ เหมือนกับ สมาชิกครอบครัวนี่เลย ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ คุณครูจะมาสรุปให้อีกทีนะคะ ว่า สมาชิกในครอบครัว ได้แก่พ่อแม่หรือผู้ปกครอง ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกนะคะ ดูแลอบรมและก็สอนลูกๆ ปกป้องสมาชิกภายในบ้าน และก็ คอยควบคุมดูแล งานบ้าน ต่อมาค่ะ เด็กๆที่อยู่ในบ้านค่ะ หลักอันดับแรกเลยนะคะ 1 เราต้อง เคารพเชื่อฟังพ่อแม่หรือผู้ปกครองที่อยู่ ในสมาชิกครอบครัวของเรานะคะ มีน้ำใจ ต่อทุกคนเลยนะคะที่อยู่ในบ้าน พูดจาต้องสุภาพด้วยค่ะ แล้วก็มีอะไรที่คอยช่วยเหลือได้ แบ่งเบาภาระได้ ต้องรีบทำเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ใหญ่ภายในบ้าน ก็มีบทบาทที่สำคัญเช่นกันค่ะ ก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่ทุกคนที่อยู่ ภายในครอบครัวนะคะ ควรมีน้ำใจ และมีความเมตตาต่อสมาชิกภายในครอบครัวนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูมีการบ้านครอบครัวเป็สุขให้ด้วยนะคะ ให้นักเรียนนำข้อความที่คุณครู กำหนดให้ เติมลงในตารางให้ถูกต้องเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวค่ะ ทำใส่ในกระดาษเลยนะคะ มาดูกันเลย นี่เลยค่ะ คุณครูมีคำมาให้นะคะ ดูแลสมาชิกในครอบครัว ตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่ ช่วยเหลือตนเอง อบรมเลี้ยงดูลูก ทำงานหารายได้ ช่วยเหลืองานบ้าน เป็นแบบอย่างที่ดี ทั้ง 8 ข้อนี้ ให้นักเรียนนำมาเติมในช่องนี้เลยค่ะ โดยช่องนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ค่ะ และช่องนี้คือบทบาทหน้าที่ของลูก ให้นักเรียนนำข้อความนี้มาเติมให้เรียบร้อยนะคะ แต่ต้องเป็นบทบาทที่สำคัญของสมาชิกภายในบ้านนะคะ ใครทำได้แล้ว ลงมือทำได้เลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ สมาชิกภายในบ้านไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ